ทะเล
องค์ศักดิ์สิทธิ์ครับหลวงพ่อโสธรมาประดิษฐานครับอันพระอาทิตย์ทรงกลดครับพี่น้องเฮ้า
อ ภิเส เก สัพพพุ ทธานังอัคคังปัตโต
ครับถือว่าปาฏิหาริย์นะครับผม ครับคือมีที่เขามาสู้เขาแรก
ปะโม ทาติสุ
เป็นแบบโอ
ครับผม
นาคตัง้สุมัง
โอ้
สุปะ
พระทรงกฎไหมยาย
ตังสุโหติตังสุข โหโตจะสุยิทังธรรมจาริสุปทักขินังกายกรรมวาจากรรมังปะทักขินังปะทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปะทักขินา
โอ้ยบ่ได้เลยว่ะ
ปะทักขินานิกาตวานาลพันตาเท ปะทักขิเน
โอ้พระอาทิตย์ทรงกฎแม่โอ้เสด็จปู่ศักดิ์สิทธิ์ถักระวังแนวโอ้พระอาทิตย์ทรงกฎ สาธุ สาธุสาธุ
ครับผม ครับตอนนี้ก็ได้อัญเชิญ หลวงพ่อโสธรนะครับประดิษฐานไว้แท่นแล้วเรียบร้อยนะครับผม ครับตอนนี้ก็เข้าสู่พิธีการต่อไปนะครับครับ ครับเขาบอกว่ามีการปฏิหารเกิดขึ้นนะครับ พระอาทิตย์ทรงกรดนะครับผมครับ ครับศักดิ์สิทธิ์มาหลายเทียเลยครับผม ครับหลายบอกเลยครับ ถ้ามีการ
โอ้ผู้ขามีวาสนาได้มาเห็นเนาะเรื่อง
บวงสรวงมีการอัญเชิญต่างๆครับ จะเป็นการศักดิ์สิทธิ์นะครับโดยโดยสร้างปฏิหารให้ชุมชนนะครับแต่ละชุมชนครับผม ครับนั่นคือตอนนี้พระอาทิตย์ทรงกรดครับ